จัดระเบียบใหม่นะครับ Toyota Corolla Altis นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดแปด อี นะครับ แบ่งเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มมาไว้นะครับ นี่น่าจะมีหลายสิบคันอยู่นะ นี่ครับท่านใดสนใจก็สามารถมาเลือกรถได้ครับ มาเลือกดูสภาพมาดูเลขไมล์คันไหนเลขไมล์น้อยคันไหนสภาพสวยถูกใจเรานะครับ ราคาไม่ได้แพงมากไม่ได้แรงมากนะครับ สามารถมาเลือกมาดูก่อนได้ครับก่อนตัดสินใจเผื่อมีถูกใจคันไหนสักคันนะครับ ก่อนส่งมอบเราก็ทำการปรับปรุงสภาพให้นะครับ ขัดเคลือบสีนะครับปรับปรุงห้องเครื่อง แว็กห้องเครื่องให้อย่างดีล้างสีดูดฝุ่นฟอกเบาะฟอกพรมให้นะครับ ทำให้ทุกคันครับ ทำให้ไม่ต่างจากรถป้ายแดงครับส่งมอบรถป้ายแดงก็ รถมือสองเราก็ทำให้เต็มที่ครับ ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่งได้นานสุดถึงเจ็ดปีแปดสิบสี่งวด มีให้เลือกมากมายครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับ โซนแยกฝั่งให้เรียบร้อยนะครับ แยกโซนแยกฝั่งให้อย่างดี ครับ เวลามาเลือกมาหาจะได้ง่ายครับ หารุ่นรถหาประเภทรถคันไหนถูกใจแบบไหน ยากไม่ยากครับ เพื่อง่ายๆต่อการค้นหานะครับ พี่ๆในร้านเขาอยู่กันในร้านทั้งวันครับ เดี๋ยวรอเวลาครับ คัมรี่คัมรี่คัมรี่ สองจุดห้า จี มากครับรถสภาพอาจจะ รถอายุรถครบสัญญาเช่าประมาณสี่ปีห้าปีนะครับ อาจจะไม่แบบเหมือนรถป้ายแดงครับแต่สภาพยังดีมากครับสภาพโอเคนะครับ ภาพสวยไม่ได้แบบช้ำอะไรมากครับไม่ได้ใช้งานอะไรหนักมากนะครับ ครับ ถ้าสนใจก็สามารถมาเลือกนะครับมาเลือกรถมาชมดูก่อนนะครับเผื่อมีคันไหนถูกใจนะครับ ถ้ามาเลือกมาเดินดูมาเลือกด้วยตาตัวเองนะครับบางทีก็นะ ค่อยมาคุยเงื่อนไขรายละเอียดกันได้ครับ มีคันไหนถูกใจสนใจ ดอกเบี้ยไม่แพงครับที่นี่ครับขาย ไม่เน้นอะไรมากครับเน้นระบายรถออกนะครับ ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้นานสุดเจ็ดปีครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ กรณีซื้อสดนะไม่ต้องเสียแวตนะครับ ต้องเสียแวตแล้วก็มีฟรีค่าโอนนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับ ทำให้ก่อนที่จะ ส่งมอบนะครับตอนนี้ลูกค้าซื้อสดนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจกดเลือกเป็นรายการโปรดด้วยนะครับ ถ้าท่านใดเห็นแล้วก็ ต้องการข้อมูลรถรุ่นไหนครับสามารถแอดไลน์ได้ครับ ช่องเดิมนี่กลัว TikTok แบนหนักมากครับช่วงนี้ไล่ลบคลิปเก่าๆ ท่านใดเห็นก็ มีแผนที่จะออกรถนะครับสามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะครับ ป้องกัน ช่องโดนปิดกั้นนะครับหากันไม่เจอนะครับ ก็ยังมีมีช่องอื่นๆอยู่นะครับ รถครบสัญญาเช่าสามารถ search หาได้ครับ ครับประมาณนี้ครับ วันนี้เริ่มต้นเดือนประมาณวันที่สิบกว่าแล้วนะครับเดือนสุดท้ายของปีนะครับ